วันในวันฝนตกอีกแล้วอุ้ยป้าวารีต้องปิดหน้านะคะ <laughs> ป้าวารีปิดหน้านะคะมาคนเดียวก็ยังปิดหน้า อยู่ในโพลิทาโนค่ะ ป้าวารีนั่งอยู่บ้านอ้าว ฝนหยุดตกแล้วจริงๆแล้วฝนตกตั้งแต่วันจันทร์ จนกระทั่งวันนี้นะคะวันศุกร์เนี่ย แล้วป้าวารีก็ เข้ามาดูสวนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ ป้าวารีจะมาเก็บผักนะคะ เอ่อเก็บผักไป ตำส้มตำค่ะ วันเสาร์นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บวันนี้มาดูก่อนนะคะ มาดูลาดลาวก่อนฝนตกเนี่ยวิ่งเข้าโพลิทาโนแทบไม่ทันเลย ดูอากาศตอนนี้นะคะ ฝนตก ดูสิแล้วก็ โอ้โห หญ้าขึ้นพรูด พราดโอ้ย เชะสวัสดีค่ะวันนี้ป้าวารีมาเก็บผักบุ้งนะคะ ในลังโฟมไปกินกับส้มตำนะคะ ไปเลยค่ะไปเก็บกันเลย ป้าวารีก็จะเก็บเลยค่ะต้นเล็กๆน้อยๆก็เก็บ เก็บไปให้หมดนั่นแหละค่ะ ป้าวารี เก็บไปให้หมดเลยค่ะ อืม นี่ เดี๋ยวป้าวารีก็จะมาเปลี่ยนไอ้ผ้าใบ โพลิทาโน่นะคะ มันขาดหมดแล้วเนี่ย นี่ เก็บไปเลย ชอบแบบ เล็กๆแบบนี้นะคะกินอร่อยดี ไปกินกับส้มตำนะ นี่นะคะ เก็บไปเถอะค่ะ นี่ค่ะเพื่อนค่ะสดๆเลยค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวป้าวรีจะเก็บโคราบี้ไปนะคะ เดี๋ยวป้าวรีจะมาเก็บโคราบี้นะคะเพื่อนค่ะ เก็บไปเลยค่ะป้าวรีก็จะเก็บไปทั้งหมดเลยมีเหลืออยู่สองลูกนะคะ เก็บไปให้หมดเลย ดึงไปเลยค่ะ ดึงไป ชั่วนี่แน่ นี่ นี่ค่ะ ลูกใหญ่ปึ้มเลยนี่อีกลูกหนึ่ง จั่ว นี่ ใหญ่ปึ้ม <laughs> ใหญ่ปึ้มเลยค่ะ กระลำหัวใจค่ะ อุ้ยโอ้ยใหญ่เบ้อเลยเลยอุ้ย นี่ กระลำหัวใจ นี่นะคะ โอ้ย ค่ะในเมื่อมาแล้วเดี๋ยวป้าวรีก็พาดู ผักนิดนึง นี่ อันนี้ถั่วอังกฤษนะคะนี่ กำลัง กำลังออกฝักเล็กๆกำลังออกฝักค่ะ นี่ อันนี้ก็แตงกวา แตงกวาป้าวารีก็ ใหญ่แล้ว เดี๋ยวนะคะ นี่นะ เริ่มใหญ่แล้ว ออกลูกดกเหมือนกันแน่ เพื่อนนี่ ออกลูกดกเหมือนกันอยู่ค่ะนี่นี่เขาก็ออกดอกแล้ว อ่าออกดอกนี่ นี่นะคะ แต่สกอตแลนด์อากาศมันหนาวเพื่อนลองดูสิ อันนี้ถั่ว เอ่อ ถั่วที่ป้าวารีสั่งเมล็ดมานะคะ ถั่วฮอลแลนด์น่ะ ของเพื่อนป้าวารีนี่ออกฝักให้กินไม่รู้จะกินยังไงแหละ ของป้าวารีไม่รู้เป็นไร นี่นะคะเพราะว่ามันมีกระต่ายรบกวนนะคะสงสัยกระต่ายกัดต้นเขาแน่ๆเลย เนี่ยดูเขาก็เป็นแบบนี้นะนี่ อันนี้หอมญี่ปุ่นนะ ป้าวารีเพาะไว้แล้วก็ นี่เอามาใส่ไว้ ไว้กินไว้กินตอนหน้าหนาว อันนี้ก็ แตงกวาค่ะเพื่อนๆลองดูนี่ อันนี้ต้นหอมกินดอกนะคะปีนี้ไม่ทันค่ะ รอกินปีหน้า เนาะ รอกินปีหน้าค่ะเพื่อนค่ะ นี่นะคะเพื่อนค่ะ หอมกินดอกค่ะ ป้าวารีปลูกไว้ได้เยอะอยู่แถวนึงค่ะ นั่นนะไอ้ที่มันเป็นเห็นเป็นแบบนี้มันคือหญ้านะ ยังไม่มีเวลามาถอนหญ้าค่ะก็ ทำงานนะคะป้าวารีก็กลับไปทำงานแล้วก็ มีเวลาน้อยค่ะ อาศัยเสาร์อาทิตย์ถ้าฝนไม่ตกนะ นี่นะคะ ผักชีลาวเด้อค่ะนั่นน่ะดอกผักชีลาวใกล้แก่แล้วนั่นน่ะมี มีบางช่อก็แก่เนี่ยเนี่ยช่อนี้อะเนาะ เนี่ยสีที่เป็นสีน้ำตาลน่ะ ป้าวารีไว้ทำพันธุ์ค่ะ อันนี้ก็ ฟักทองนะ เพื่อนๆนั่นน่ะฟักทองนะน่ะ ติดหลายลูกอยู่ค่ะ ปีนี้ได้ฟักทองกินแน่นอน ค่ะเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนแถวเนี้ยเขาวิ่งมาดูกันใหญ่เลย เขาบอกว่า เออเนี่ยเพื่อนคนไทย เขาปลูกฟักทองได้กิน เขาตื่นเต้นเนาะ อันนี้มะเขือม่วงค่ะกำลังออกดอกคือจริงๆแล้วเขาไม่ชอบหนาวนะโอ้โหแต่หนาวน่าดูเลยป้าวารีปลูกไว้สามต้นออกดอกทั้งสามต้นเลยนะ ค่ะก็จะประมาณเดียวกันอย่างเงี้ย เนี่ยออกดอกจะประมาณนี้แล้วนะคะ พามาแอบดูฟักทองนิดนึง นะ เพื่อน พามาแอบดู ฟักทองนิดนึง ใหญ่เนอะค่ะนั่นน่ะ น่ะอีกฝั่งนู้นป้าวรีไม่กล้าไปนะคะ ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะอันนู้นน่ะ ถามเพื่อนๆว่าเออเนี่ยมันจะทันกินไหมเขาบอกว่าทันอยู่ค่ะ เขาบอกว่าทันอยู่นะ เนี่ยดอกเล็กๆประมาณเนี้ย มีเยอะค่ะ เนี่ย แบบเนี้ยมีเยอะอยู่ เนี่ยค่ะ เนี่ยดอกประมาณเนี้ยเพื่อนมีเยอะแยะเลย อ๋อเดี๋ยวดูดิ ต้นมันอยู่ตรงไหน อ๋ออยู่ตรงนั้น เพื่อน โอ้ย ภูมิใจเด้อค่ะ เราอยู่เมืองหนาวตอนนี้มันหนาวมากแล้วนะคะเพื่อนมันหนาวแล้วนะเนี่ย พาไปดูรูบาร์บนิดนึง เพื่อนค่ะเนี่ยรูบาร์บป้าวรีเก็บไปทำน้ำแล้วก็ให้เพื่อน ป้าวรีให้เพื่อนทุกคนอ่ะมาเก็บได้เลย ใครอยากได้นะคะ เนี่ยใครอยากได้รูบาร์บก็มาเก็บค่ะไปทำขนม มาทำขนมแล้วก็ไปทำน้ำดื่มได้เลยค่ะ นี่นะคะป้าวรีไม่หวงค่ะ เนี่ยเพื่อนแถวนี้เขาก็มาเก็บของป้าวรีนะเก็บเดี๋ยวเขาก็ขึ้นใหม่ เก็บไปจนเกลียนหมดแตกมาใหม่แบบนี้ค่ะเนี่ยเขาก็แตกมาแบบนี้นะ เพื่อนๆคะป้าวรีให้ดูกองปุ๋ยนิดนึงนะคะนี่กองปุ๋ยของป้าวรีนะคะ เนี่ยพวกเศษหญ้าเศษอะไรมีป้าวรีก็จะเอามาทิ้งตรงนี้นะคะ ทิ้งให้หมดไปเลย อพอปีหน้าเราก็จะได้ปุ๋ย ดีๆมาใช้นะคะเนี่ยเห็นไหมเพื่อน เพื่อนเพื่อนสวนด้วยกันเขาก็เอามาทิ้งตรงนี้นะคะเนี่ย เออนี่นะคะอันนี้ที่ถังนี้พร้อมใช้งานแล้วนะคะ นี่ แบบนี้เขาพร้อมใช้งานได้แล้วนะคะเนี่ยแบบนี้ เนี่ยเดี๋ยวป้าวรีก็ จะทำการ ย้ายเนี่ยที่อยู่ถังป้าวรีมีอยู่สามถังนะคะเนี่ยถังหนึ่งนะคะ สองถังสามถังนี่นะคะ พอค่ะพอสำหรับปีหน้านะแล้วป้าวรีก็มีเสริมอีกนะคะมีปุ๋ยขี้ไก่ที่ไปซื้อ อ่าที่ บี แอนด์ คิว เนาะ เดี๋ยวพวกนี้ป้าวรีก็ จะมาทำความสะอาดแล้วก็ทำร่องนะคะป้าวรีจะทำร่องแล้วก็เอาเนี่ยพวกเนี่ยพวกปุ๋ยที่อยู่ในถังเนี่ย ใส่ลงไปที่ร่องเลยค่ะทิ้งไว้อย่างนั้นเลย พอปีหน้าปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถมาใส่เสริมจะเสริมอะไรลงไปเสริมขี้ม้าเสริมขี้ไก่ลงไปที่ร่องนิดนึงแล้วก็พร้อมปลูกได้เลยค่ะ นะคะป้าวรีก็จะทำประมาณนี้นะคะ อ่าค่ะโอเคนะเดี๋ยว ไปตำส้มจริงๆแล้วหิวข้าวค่ะไปเลยค่ะเดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าป้าวรีทำ อ่าตำส้มตำยังไงเนาะ ไปเลย เอาละค่ะเพื่อนๆคะป้าวรีก็เก็บผักได้แล้วนะ นี่มีผักบุ้งนะคะ ไปกินกับตำส้ม ส้มตำเอ่อ ถ้า เพื่อนๆถามว่ากินตำส้มป้าวรีได้อะไรตำส้มคะ นี่หัวโคราบี้ค่ะ อุ้ยเหมือนสะดือเลย <laughs> นี่นะคะ ป้าวรีก็จับไปตำหัวโคราบี้นะคะ แล้วก็มีกระหล่ำหัวใจค่ะ คือมันไม่ได้สวยตามที่ เหมือนท้องตลาดเขาปลูกเด้อค่ะ เพราะว่าป้าวรีปลูกแบบปลอดสารเนาะ เนี่ยป้าวรีไม่ได้ใส่สารอะไรเลยค่ะ ก็มีก็ใส่ปุ๋ยธรรมดานี่แหละ ป้าวรีก็ใส่ปุ๋ยขี้กงขี้ไก่มีอะไรก็ใส่ลงไปแค่นั้นแหละ ค่ะมาลงแมลงเขาก็จะมากัดมาเจาะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยเห็นไหมเนี่ย กัดมาเจาะไอ้ที่เหลือเราก็กินไปเนาะโอเคค่ะ ไปเถอะ ไปตำส้มกันดีกว่าค่ะ
It's not a game, it's a rage thing.
ค่ะเพื่อนๆค่ะป้าวรีก็ ไปเก็บผักมาเรียบร้อยแล้ว ป้าวรีก็มาทอดหมูค่ะ นี่นะ เดี๋ยวป้าวรีจะตำส้มตำไอหัวโคราบี้นะคะ ค่ะเพื่อนค่ะป้าวรีใส่พริกลงไปเลย ใส่หอมลงไปป้าวรีไม่มีกระเทียมนะคะ กระเทียมหมดแล้ว ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ ป้าวรีใช้ปลาร้าแบบนี้นะคะ เนี่ยมันเป็น ปลาร้าที่เขานั่นมาแล้ว แบบนี้นะคะ ชอบกะปิค่ะใส่กะปิลงไปนิดนึง นิดเดียวค่ะ หันมาดูหมูนิดนึงเนอะค่ะ อืมได้ที่แล้ว ป้าวรีตักแล้ว ไว้นานกว่านี้ไม่แน่นอนเลย นี่ค่ะ หมูทอดเสร็จแล้วค่ะ ป้าก็ใส่มะขามเปียกลงไปเด้อค่ะอย่าเพิ่งไปใส่เยอะนะ อ่ะสองช้อนพอก่อน มะนาวค่ะ ป้าวรีจะใส่น้ำตาลไปนิดนึงนะคะ นิด ครึ่งช้อนชา ใส่โคราบี้ลงไป นี่นะคะโคราบี้ค่ะนี่นะคะหัวโคราบี้ ป้าวรีตำไม่หมดหรอกค่ะนี่นะจากสวนเราเองค่ะ ใส่ลงไป จึ๊บ ชิมค่ะ อืม พอแล้วค่ะ กรอบอร่อย ขนมจีนค่ะ ใส่ขนมจีนลงไปเนาะ อืม ค่ะ ผักบุ้งค่ะ ที่ป้าวรีไปเก็บที่สวนมานะ แล้วก็ล้างล้างล้างค่ะ แล้วก็ใส่ถุงแบบนี้นะ แล้วก็ใส่ตู้เย็นค่ะ แล้วเขาก็จะกรอบมากนะคะ เนี่ยใส่แบบนี้นะ นี่ค่ะกะหล่ำหัวใจนะ จากสวนเราค่ะ นี่นะ เดี๋ยวป้าวรีไปหั่นแป๊บหนึ่ง ป้าวรีก็ไปล้างผักมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลย ผักที่สวนเราเอง นี่ค่ะ นี่นะ นี่ อ้าวนี่นะ ป้าวรีก็จะใส่หมูลงไปเลย ใส่ตรงไปเลยค่ะ นี่นะ หิวข้าวเพิ่งมาจากสวนค่ะ นี่ โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะ ป้าวรีก็ได้ ตำ หัวโคราบี้ค่ะ นี่นะ ป้าวรีก็จะตำไปแค่นี้นะคะ จะทานไม่หมดหรอกเพราะคนเดียวเนาะ นี่ป้าวรีก็ นี่ค่ะ ต้มขนมจีน เส้นขนมขนมจีนนะ แล้วก็นี่ค่ะ นี่หมูทอดเนาะ แล้วก็ผัก อันนี้ผักบุ้งนะคะ เนี่ยที่ที่เราไปเก็บกันนะ อันนี้ก็กระหล่ำหัวใจ อย่าอย่าไปทานสดเยอะนะคะ มันไม่ดีนะ โอเคค่ะ ไปเลยหม่ำกันเลยเนาะ ไป เป็นไงบ้างคะ น่าทานไหมคะ?